จริงๆมันเริ่มจากการเลาะหั่นนิดหน่อยแล้วใส่ครกแล้วก็ตำได้เลยผมว่าดีกว่าแล้วมัน
สวยครับ ผ่านครับ เหลือแค่ใดๆด้านนี้แค่ น้อยที่แบบต้องมี ใดๆอย่างมีกี่คน เดี๋ยวปล่อยทีได้ป่ะได้ พร้อม ยก
เป็ดชาโค
เดี๋ยวเราจะซ้อมทั้งหมดเพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้น
นี่ก็กำลังสู้กันอยู่นะฮะแต่ผมบอกเลยผมแอบ spoil ว่าพี่ภพโกงครับ
ใช่ครับผมโกงมากเลยครับแล้วก็คิดเมนูให้ตัวเองแบบดีมากๆแล้วก็คิดเมนูให้เอกแบบกินเข้าไปแล้วก็
อร่อย
สั่งตามสั่งก็ได้ เบอร์ที่โทรเข้าไปล่าสุดมันก็จะไม่โดนที่นะครับ พี่ขอเบอร์
หลังจาก EP ที่ 5 ไป EP ที่ 6 ไปต้นไปเนี่ย นะครับเตรียมทิชชู่ดีๆ
เตรียมทิชชู่ไว้เช็ดน้ำมูกเอ้ยน้ำลายเอ้ย
น้ำตา
น้ำตา
เอาน้ำเย็นๆเลยนะ
เยอะๆอยู่ดิ